พันธุกรรมแลมโบ้ค่ะ เราจะปลูกผักนะคะจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ปลูกผักสไตล์คนขี้งกนะคะให้โมทนานะคะว่าเราจะทำคลิปแต่ค่าของอะไรนี่แพงมากเลยค่ะทุกคน ขามขาม ไม่เคยไปแดกมันเจ๋อ
อ้าว
<laughs>
คุณเป็นคนไทยไหม ต้องว่าวันนี้เขาสีแตกวะ
เหลือ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Hyunyok และนี่คือคลิปแรกในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ หลังจากที่เรานะคะ ได้โมทนาไว้เยอะ ได้โมทนานะคะว่าเราจะทำคลิปแต่ต้นปีมานี้ค่ะทุกคนนึกว่าผ่านสงครามมาอู้ยชีวิตสะบักสะบอมมากเลยค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาอัดคลิปนะคะ YouTube คลิปแรกแล้วก็หวังว่าเราจะอัดคลิป YouTube ลงทุกวันนะคะทุกคนทีแรกก็จะเล่าเรื่องตัวเองก็แบบอืมเราเป็นใครวะ คนก็คงจะไม่ได้สนใจฟังนะคะดังนั้น ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเรากักตัวอยู่ที่บ้านสัตหีบนะคะ และวันนี้เราจะพาทุกคนนะคะปลูกผักค่ะปลูกผักสไตล์คนขี้งกนะคะเพราะว่าช่วงนี้ใช่ไหมออกไปไหนไม่ได้เลยเราก็ต้องสั่ง Grab Delivery ต่างๆเนาะค่าของอะไรนี่แพงมากเลยค่ะทุกคนดิฉันก็เลยนะคะ คิดคิดเอาเองนั่นแหละว่ามันน่าจะเกิดก็เลยสั่งผักมานะคะ จากนั้นก็ตัดเอารากค่ะ แล้วก็มาชำลงดินมีส่วนหนึ่งที่ชำไปแล้วแล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันได้ผลวันนี้ก็เลยจะมาลองปลูกอ่าต้นผักชี ต้นหอมแล้วก็ขึ้นช่ายเพิ่มนะคะขึ้นช่ายนี่ก็คือแพงเหมือนกันนะคะทุกคน เออ เราไปปลูกผักกันเลยอ่ะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเออ คือปีนี้เราอ่ะมีตั้งใจไว้ว่าเราจะอัดคลิปให้เป็นตัวของตัวเองที่สุดแบบว่า ไม่ต้องมานั่งห่วงสวยทำทุกอย่างให้มันดูเป็นชีวิตจริงๆของเราเลยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทำ YouTube ได้แบบยั่งยืน อุ้ยเหนื่อย ยั่งยืนที่นี่หมายถึงแบบทำได้ทุกวันแบบแม้ฉันจะไม่สวยฉันก็จะทำ YouTube ฉันจะอุทิศชีวิตให้ YouTube นะคะต่อจากนี้ไปนะคะ เพราะว่านี่นะคะ วันนี้เราก็เพิ่งไปถ่ายงานใน TikTok มา ซึ่งมันค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากที่ต้อง keep look เป็นคนสวยตลอดเวลานะคะ เพราะว่าเราอยู่สาย beauty เนาะถ้าเราเกิดเราจะแบบขี้เหร่คนก็จะบอกว่าอุ้ยอะไรใช้อะไรไม่น่าใช้ตามเลยอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็เลยจะต้องสวยนะคะแต่ในนี้เราขอจะเป็นชีวิตประจำวันของเราเลยแล้วกันนะคะทุกคนเออ ก็ทนทนดูหน้าไปนะคะ ช่วงนี้ก็สิวขึ้นด้วยนะคะ เออ นั่นแหละ เนื่องจากเรากักตัวนะคะ ออกไปไหนไม่ได้ด้วย ก็จะมีคนส่งของมาให้นะคะ คนที่ต้องขอบคุณที่สุดเลยนะคะ พี่ไปรษณีย์พี่ Grab เซเว่นเดลิเวอรี่ต่างๆนะคะ ที่เป็นบริษัทขนส่งทั้งหมดเลยนะคะ เรานะคะก็ได้ทำการแบบเอา search ช้อปปง Shopee อะไรนี่นะคะ ปรากฏว่ามีสินค้าที่แบบ เฮ้ย Amazing ว่ะเขาขายแบบนี้ใน Shopee ด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะ มียันสมุนไพรเลยนะคะ แล้วก็วันก่อนนู้นแม่ส่งของให้เดี๋ยวจะ insert คลิปให้ดูนะคะ คือแม่ส่งมาทุกอย่างเลยทุกคนส่งมายันมะขามดิบนะคะ เออจิ้มแจ่วกินขี้แตกไปเลย เออแล้วที่พีคสุด พีคสุดเลยใน Shopee ที่ดิฉันคิดว่าช่วงนี้ที่ดิฉันเจอมานะคะก็คือนี่ค่ะมีต้นใบเตยพร้อมปลูกนะคะมียันต้นใบเตยพร้อมปลูกอะทุกคนจริงๆมันมาประมาณ สองสาม วันแล้วดิฉันนะไม่ได้ปลูกนะคะเพราะว่าขี้เกียจอยู่นะคะทำนู่นนี่นั่นก็เลยลืมนะคะวันนี้ก็จะมาปลูกใบเตยไปด้วยเลยนะคะแล้วก็จะต้มสมุนไพรอูดตัวเองนะคะอูดตัวเองก็คือแบบสูดดมเหมือนซาวน่าเข้าไปนะคะเออทุกคนไปเราไปทำกันได้แล้วมัวแต่โม้อยู่โม้นานแล้วเนี่ยขี้โม้ชิบเป่ง เอาล่ะทุกคนนี่คือหน้าเราแบบจริงๆนะคะแบบหน้าสดนะคะปกติดิฉันเนี่ยจะเป็นคนใส่แว่นนะคะถ้าเห็นดิฉันถอดแว่นก็คือดิฉันจะมองไม่เห็นพวกคุณหรอกค่ะเพราะว่าสายตาสั้นมากๆเลยนะคะก็ช่วยกัน subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์เพื่อสนับสนุนให้ผู้หญิงคนนี้นะคะมีตังไปทำเรสิกด้วยค่ะจะได้มีสายตาที่ปกตินะคะเอาล่ะเรามาดูผักของเราเลยนะคะว่าวันนี้ต้นพืชพันธุ์ของเรามีอะไรบ้างต้นพืชพันธุ์ที่อยู่บ้านพัทยานะคะก็คงจะแบบโอ้โหเหี่ยวเฉานะคะแต่ทำไงได้แล้วเนาะชีวิตต้องเดินต่อไปค่ะทุกคนถ้าอันนั้นมันตายไปเราก็แค่เอาเสื้อใหม่มาปลูกนะคะคือผลงานของดิฉันเมื่อประมาณสามวันที่แล้วนะคะดิฉันได้ทำผักชีนะคะมาชำไว้กับต้นหอมค่ะนี้นี่มีที่แตกยอดใหม่ด้วยเออคือมันปังอยู่แต่บางอันมันก็เหี่ยวนิดนึงอ่ะไม่รู้ว่ารอดหรือไม่รอดนะคะแต่เราก็ทดลองดูเนาะเพื่อที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะที่บ้านมีขนุนด้วยนะคะทุกคนทุกคนเคยกินซุปบักมี่ไหมคะเนี่ยถ้ามันเล็กๆอย่างเงี้ยเอาไปทำซุปบักมี่ได้นะ แลมโบ้หญิงแลมโบ้หญิงละหนึ่ง ดินนะคะก็จะมีดินนะแล้วก็จะมีกระถางอยู่ฝั่งนี้นะคะเออนี่นะคะกระถางนะคะแล้วก็จะเริ่มจากการย้ายแตงโมก่อนแตงโมควรจะใส่กระถางแบบไหนดี กระถางยาวดีไหมเออ ไม่แน่ใจนะคะ แต่แตงโมมันมีหนึ่งสองสามสี่ต้นก็ต้องแยกแยกใส่ถุงเขาบอกให้แยกใส่ถุงเออใช่เราต้องไปหาถุงก่อน เจอแล้วค่ะเจอถุงแล้ว เรานะคะก็จะเอาดินใส่ถุงนะคะ แล้วก็จะเอาไปย้ายแตงโมนะแตงโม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  เอาใส่ลงไปเลย ชีวิตช่วงนี้นะคะเราก็จะเสิร์ฟอาหารค่ะเป็นแม่บ้านหนึ่งกลุ่มนะคะแล้วก็ทำงานตัวเองไปนะคะ เพราะว่าเราแบบสุขสบายดีนะคะไม่เป็นอะไรเลยเป็นแบบ พันธุกรรมแลมโบ้ค่ะเป็นพันธุกรรมแลมโบ้นะคะก็บอกเลยว่าณจุดๆนี้ร่างกายแข็งแรงมากนะคะ อืม ชีวิตก็ประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้เราพยายามเอาชีวิตให้รอดนะคะยังก็อยู่ในหนัง Survival นะเออเราต้องทำทุกอย่างให้เรา โอเค ให้เรารอดเท่านั้นไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรนะคะ อ่ะใส่ไป สองถุงละ เอาละเราจะเอาแตงโมมาย้ายแล้วนะ แตงโมนะคะ บอกเลยว่าช่วงชีวิตในเวลายามเย็นแบบนี้นะคะ สักสี่ห้าโมงเย็นเนี่ยเราจำได้นะคะ ตอนที่เราอยู่บ้านนอกนะคะ ทุกคนเรารู้สึกชอบเวลานี้มากที่แบบนึ่งข้าวอยู่แล้วก็ไปวิ่งเล่นนะคะ เราก็ไม่ค่อยจะมีช่วงเวลาเหล่านี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็มีแล้วค่ะ <laughs> มีแบบไม่ตั้งใจด้วยนะคะ เออ แล้วก็จะปลูกแตงโมนะคะ ไหนคุณนกคุณกินอะไรอยู่คะมะขามนะคะที่แม่ส่งมาให้นะคะ ก็โชว์หน่อย บอกว่าแม่เราเนี่ยยังเป็นแม่ที่ดีนะ แม่เคยบอกเราครั้งหนึ่งไว้บอกว่าแม่รู้สึกไม่ดีเลยที่แม่แบบว่าดูแลลูกไม่ค่อยดี แต่แม่โชคดีที่ลูกไม่ทะเลาะกัน แต่ก็แบบว่า เออ เราก็อยากจะบอกแม่นะคะ ว่าแบบว่า ไม่ต้องไปรู้สึกผิดหรอกตอนที่เราไม่มีนะคะ ไม่ว่าใครทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะอะไร ถ้าเกิดเป็นวันที่เราไม่มีแล้วเราไม่สามารถช่วยใครได้อะเราก็ไม่ต้องรู้สึกผิดหรอก เพราะว่าตัวเราเองเราก็ยังจะเอาไม่รอดไง ทุกคนก็ต้องรอดใช่ป่ะ แต่พอเขามีเขาก็ให้ไง เออ ถ้าทุกคนมีพร้อม แล้วก็แบบมีคนขอความช่วยเหลือมายิ่งเป็นเรื่องครอบครัวยังไง เราก็ต้องช่วยกันอยู่แล้วนะคะ เหมือนเรากับไอ้เปียวนะคะ บางทีเปียวก็ไม่มีตังค์นะคะ ไอ้เปียวคือใครก็คือน้องชายของเราเองนะคะ เฮ้ย เหนื่อยจังเลยทุกคน นี่เราก็ปลูกต้นแตงโมนะคะ ก็ย้ายใกล้จะเสร็จละ แตงโม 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 แตงโมลูกโตๆหวานๆแล้วก็ดูนะคะ
คือว่านก ดึกเม็ดมันไปมันสิเกิดบ่
มันอาจจะเกิดแต่มันสิใหญ่บ่อีกเรื่องนึง
ไงคือเก่า
เบื่อแมงงองแงง แมงงองแงง แมงงองแงง เราก็อยู่กับแมงงองแงงนะคะ พวกเอ่อพันธุกรรมแลมโบ้นะคะ แบบไม่สะทกสะท้านอะไรทั้งนั้นนะคะ ร่างกายแข็งแรงนะคะ แข็งแรงแบบเป็นมนุษย์แลมโบ้นะคะ บอกเลย แง่หูดังจนว่าหูดังสิวีกแล้วนะคะ หูดังวีกก็คือแบบ หูดังเนี้ยนะคะ เราก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เรามันทนทานทรหดนะคะ
เดี๋ยวถุงมือใส่ปะเนี่ย
อ่ะ โอ้ เอาถุงมือมาว่าสิใส่บ่ได้ใส่ซ้ำ
นกคุ้น นกไข่เม็ดไข่เม็ดอะ
เออเออ
อ่า
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว แตงโม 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 ต่อไปเราจะปลูกต้น เอ่อ ต้นใบเตยกันนะคะ ขาม ขาม อือหือ ไม่เคยไปแดกมันเจ๋อ
อ้าว คุณเป็นคนไทยไหม
เป็นลูกครึ่ง ลูกครึ่งนิดนึง อือหือ
เป็นยัง
ป๊าดสม โว้าสมแห้ง
ยังว่ามันนี้ครับสีขีแตกปะ
เหลือ สมปะนี่ และก็ถึงขั้นตอนสำคัญนะคะ ตามหัวข้อชื่อคลิปของเรานะคะ เราจะปลูกผักนะคะจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ โดยการเอามาใส่ลงดินนะคะ ตัดแต่รากอย่างนี้นะคะ ตามสไตล์คนขี้งกนะเออเราก็เปลี่ยนใจแล้วนะคะ เราจะไม่ปลูกผักชีเพิ่มแล้วนะคะ เพราะในนั้นก็น่าจะเออมีต้นที่รอดแล้วหรือว่าจะปลูกดีวะเออเราก็จะปลูกอันนี้กระถางนึงแล้วก็อันนี้กระถางนึงนะคะ ป้องกันการเอ่อกลายพันธุ์เหมือนเรานะคะ เดี๋ยวจะเป็นสายพันธุ์แลมโบ้เหมือนเรานะคะ
มาสั่งตรงมาสั่ง
ใส่น้ำตาลใส่แบบพริกใส่รสดีแน่นอนผงชูรสชอบผงชูรสอาจจะบ่ใส่เพราะมันหมด
ใส่มี
โอ้โหไม่ยังอุตส่าห์พยายามใส่ไม่ ผงชูรสบอกให้กูได้พักเถอะ
เดี๋ยวพักจังไหนซื้อมาก็ต้องใส่งานให้คุ้ม
โอ้ย ขาตั้งกล้องของเรานะคะ มันได้เปี้ยนขี้ดินเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องจัดการนะคะ ผลงานการย้ายต้นแตงโมและปลูกผักของเราก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่คือเต้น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  เต้นเต้นเต้นแล้วรอดูในคลิปต่อไปนะคะ ว่าผักพวกนี้มันจะรอดหรือไม่นะคะ ทุกคนลองคอมเมนต์มาว่ามันจะรอดหรือไม่รอดทุกคนอ่ะดูจากสภาพให้ดูอีกทีหนึ่งอ้าวรอดหรือไม่รอดคอมเมนต์มาค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ดิฉันนั้นก็ได้เหนื่อยมากแล้วนะคะ ทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็อยากจะอวดอะไรนิดนึงนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะคะ แต่ว่า กล่องพัสดุของดิฉันก็ไม่เคยแผ่วเลยนะคะ วิญญาณนักรีวิวมันเข้าสิงค่ะ ใครที่สนใจติดต่องานนะคะ ก็คิวว่างมากมายนะคะ YouTube ก็ว่าง TikTok ก็ว่างทักมาได้เลยค่ะ ดิฉันพร้อมทำงานเต็มที่ค่ะทุกคนสำหรับนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ